ก็สัญญาว่าวันนี้สนุกแน่นอน เพราะเพลงต่อไปเนี่ย ทุกคนน่าจะร้องกันได้แน่ๆนะคะ
เฮ้ยทำไม
ก็ขออ่ะต้องจูไว้ก่อนนี่เดี๋ยวพี่เริ่มแล้วเขาค่อยค่อยรู้
เพลงอะไรไม่รู้จริงนะลืม
นี่ไงฉันร้ายก็ได้
อ่ะได้นะคะ
Alright alright alright
เมื่อกี้ร้องไปแล้วนะเมื่อกี้ร้องไปแล้ว
ลองแล้วอ่า
ไม่แต่เวอร์ชัน PERSES ไงขอสักรอบหนึ่ง
อ๋อเวอร์ชัน PERSES
เอ้ ยเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีเดี๋ยวซ้อมก่อน
ว่าคราวหน้าเลย
งั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวขอส่งเวทีให้พี่ๆ PERSES เลยค่ะ
ครับผม
ยังไงนะฮะ
อ่า
เอาเลยไหม เอากัน
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวเราขอเช็คก่อนว่าทุกคนเนี่ยร้องเพลงนี้เป็นหรือเปล่า
อ๋อ อ่า
ให้เดากันเล่นๆว่าคือเพลงอะไรนะฮะ
เพลงอะไรนะ
ผิดครับ ไม่ใช่
เพลงอะไรนะครับเอ้ยเก่งมากเลยอ่ะรู้ได้ไง
เฮ้ยบ้าอยู่ดีมาชมไงนะเอาไม่ใช่
เราลองมาลองสักฮุกหนึ่งก่อนที่จะแบบเริ่มกันนะฮะ
ได้เลยครับ
มาไหม ห้าหกเจ็ด โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวันโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อยเดี๋ยวใครมาลองรักแล้วฉันน้อย เพลงนี้สำหรับคนน่ารักทุกคน รอยยิ้มของเธอที่แสนงดงามแค่เพียงแค่ตาก็เป็นละลายใจโลกฉันโดนสดลงให้พลิกเป็นสดใส แววตาเขามองก็เธอก็ใช่แล้วล่ะยามมองอ่อนหวานไม่เคยพบที่ไหน ใจคือ almost making me cry แค่จะเจอก็มาก็รู้ว่าเธออยู่บนฟ้าไม่เคยพบเห็นไม่เคยจะเจอกับใครที่ดีกว่า เกือบทำให้ใครต่อใครเขานั้นแทบเป็นตายเลยอยากจะขอร้องกับเธอ สักนิดได้หรือเปล่า ว่าไม่รบกวนเพราะกัน ไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อย เธอช่วยน่ารักน้อยหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย เดี๋ยวใครมาลองรักฉัน ช่วยกันร้องนะ ทำยังไงก็เพราะกับวันที่ฉันมีมากับเธอ เธอยิ้มได้โปรดส่งยิ้มผมทำอะไรก็ทำเรื่องชอบเธอเธอที่น่าน้อยลงหน่อยคนนี้จะได้ไหมจะต้องรังเกียจอะไรอะไรฉันก็จะยอมไป หากเธอน่ารักมากกว่านี้ฉันคงไม่ไหวเดียวหัวใจฉันมันใจเพราะฉันกลายเป็นได้ไหมอยากจะขอร้องกับเธอสักนิดได้หรือเปล่า โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันไป โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย เดี๋ยวใครมาลงรักแล้วฉันไป You're the one and just the only one เก็บเธอไว้เป็นฉันเท่านั้น อยากเป็นให้ใครไม่อยากเป็นให้ใคร โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อย ล่องลอย โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย เดี๋ยวใครมาลงรักแล้วฉัน ช่วยน่ารักน้อยหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้า หากเธอน่ารักกว่านี้ฉันคงไม่ไหวคนเดียวหัวใจของฉันมันใจเพราะฉันกล้าได้ทำไม